Hello YouTube อ้าวรู้ตัว วันนี้เรากับเกม Win Crash เกม CHARISO DX หรือที่ได้กันรู้จักกันในนาม BikeRider DX นะครับ อันนี้ก็เป็นเกมแบบภาคยาวเลยครับ มีทั้งหมด แปด world นะครับ อันนี้ก็เป็น Collabo Stage Special อันนี้คือ Grand Prix นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็น
แกงพริกอร่อย
เดี๋ยวเราจะทำเป็น เก้า ซีรีส์นะครับ แต่สำหรับนี่คือซีรีส์แรกนะครับ ซีรีส์ World ซีรีส์อื่นๆต้องดูใน description ครับ เราจะเริ่มจากญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจนะครับ จัดไป เกมนี้มีวิธีเล่นง่ายมาก ก็คือแค่กระโดดครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าง่ายไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าอุปสรรคหลายอย่างนั้นมีเยอะมาก เริ่มต้นจากน้ำครับ เก็บพวกนี้ของเบสิก สะพานก็มีให้ข้ามครับ อ่าเหรียญเก็บไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าเหรียญสามารถเอาไปเล่นด่านต่ออื่นต่อไปได้ แล้วก็มีพลังแบบนี้ด้วยครับ speed up เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มใหม่ครับ ก็ขอโทษครับ อ่ะ โอเคครับ ไปครับ วางแผนไว้เลยครับ <laughs> แน่นอนครับ เพื่อเก็บเหรียญน้องให้ได้ เราต้องไม่เก็บ speed up แน่นอนครับ กระโดดข้าม แล้วถ้าคุณคิดว่ามันไม่ดีก็กระโดดยาวๆเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเกือบตกเกือบตก เออ ไม่ตกเว้ย แต่แค่ข้อเสียคือเสียเวลาครับ อ่าได้แล้ว วู้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกแล้วผมเกรียนครับ เฮ้ย เดี๋ยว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 มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว
จบ
ยังไม่จบอ่ะ yes จบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย่ เราผ่านด่านแรกอะครับ ไปต่อกันเลยครับ
ตื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อ
โอเคครับ ตุ้งดื้อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ ชื่ออะไรนะ
ถ้าเราได้สามเหรียญเล่นเพลงเลย
อ้อ
เล่นเป็นเพลงกล่อมกล่อมกล่อม
นี่แน่ เอ้า เหรียญอยู่ข้างใต้ โอ้โห เหรียญอยู่ข้างล่างผมก็ว่าละ ใช่แล้วครับ สำหรับเกมนี้มันเกรียนอยู่อย่างเดียวครับ คือเหรียญไม่รู้จะไปวางไหนครับ อ่ะไอ้นี่คือผมเลือกไม่เก็บครับ เพราะถ้าเลือกเก็บนี่สวยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเก็บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจริงๆนะ ผมมันก็มีเกม Bike Rider ดี เอ็กซ์ สอง กัน ตอนนี้มันหมดไปแล้ว และนี่คือภาคที่มีรวมของ Bike Rider ดี เอ็กซ์ สอง ไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้โม้
ไม่ได้พลาด
เอ้ย
ไม่ได้พลาดไปเลยไม่ได้พลาด
นี่คือศัตรูทั้งหมดนะครับมีไอตัวไอตัวสีแดงปลา
ไปไรเดอร์ดีเอ็กสาม
นกแล้วก็มามี่นะครับ เริ่มจากนี่แน่
เริ่มจากนี่แน่
แต่สำหรับมัมมี่และนกนี่มันกระโดดเหยียบไม่ได้นะครับ มีแต่ตายอย่างเดียวครับ
เขาเรียกว่าตายตืด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราตายแล้ว อ๋อ อันนี้ผมผ่านแล้วนะครับ เหรียญเหรียญที่สามอยู่ข้างบนนะครับ หลังจากที่คุณกระโดดกระโดดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกนะครับ
แหละ
อ่า ช่างมันครับเอาช่างมัน
กาลี
ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ให้คุณเล่นเองดีกว่า เป็นด่านสาม เกมนี้เป็นเกมที่มีอยู่ใน
นี่ก็ให้
store ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณอยากเล่นคุณก็ต้องไปโหลดคูแอป
ไป ไปสตอญี่ปุ่นไม่ใช่ไปตาย
เฮ้อ
ไปตายไร้สาระ
ลืมเก็บ เออครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนบะเปลี่ยนภาษา
เปลี่ยนบัตรเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนสภาเปลี่ยนเปลี่ยน
เอ้ยเปลี่ยนมา เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ
มั่วมั่ว
เปลี่ยน store โดยใช้พวก Mastercard
มาสเตอร์คีย์
สำหรับ iOS
ล้อเล่นนะดู
แต่ถ้าไม่มีก็อะไรไม่รู้จะผมจะไม่รู้จะทำไงละช่างหัวมันไปนะไหนๆเล่นไม่ผ่านก็ไอ้ยังไอ้เดี๋ยว
อะไรก็ไม่รู้ ดูดู
ดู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 นี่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 
อย่าร้องอย่าร้องเป็นเพลงแบบที่นายเคยร้องตอนนั้นไม่งั้นฉันตบแน่และร้องเป็นเพลงเหมือนตอนนั้น
นี่นี่ นี่ วู้เฮ้ย
เออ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 
เดี๋ยวก่อนนะ อะไรวะอ่ะช่างมันไม่เป็นไรครับผมข้ามไปก่อนเลย ไปครับไปครับเพราะตัวแดงนี่เอง เฮ้ยงั้นแหละ เฮ้ยโทษเอาเมื่อกี้นี่ผมเก็บได้แล้วนะ โอเค เอ้ย ไม่น่าโพสเลย เขาไม่นับสามวิด้วย ส่วนน้ำหน้าจริงๆ
ก็นะ
<laughs> มาซ่านะ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าช่วงนี้ของผมอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าผมต้องสอบนะครับ
เอฟสอง
สอบใบภาคนะครับ เดี๋ยววิดีโอใหม่อาจจะมาอีกตอนช่วงหลังจากสอบเสร็จนั่นก็คือเฮ้ย
มีนา
เดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดแล้วมันไม่ได้ไม่ได้เหรียญดอกเอาใหม่ เอาใหม่ พอแล้วได้ครบชัวร์แล้ว เอ้ยเอ้ยอ้าได้แล้ว โอ้ย เย้ ต้องฉลอง
ต้องจะลองโอเค
อย่าลืมนะครับ
อายุยืนหมื่นหมื่นปีแล้วก็ตาย
หมื่นหมื่นปี อ่า ทีนี้เราก็มาถึง stage สี่นะครับ ใกล้จะถึง stage ห้าแล้วนะครับ แล้วก็จะพอใน stage ห้าก่อนนะครับ วันนี้ world ภาคแรกก็คือญี่ปุ่นนะครับ
ระวังระวังเมมหมดก่อนนะถ้าเมมหมดปั๊บตายห่าน
อัด อัดไอคลิป Star Wars สิบห้านะเอ้ยอ้า
มันต้องใช้ท่าท่ากระโดดปรมาจารย์
เอ้ยเดี๋ยวนกเหยียบได้ เฮ้ยเดี๋ยวนกเหยียบได้ลืม แล้วปลาอะไรเหยียบได้ไหม แล้วมันมี่เหยียบได้ไหม
ปลาเหรอปลาน่าจะเหยียบได้นะ
อ่ะแล้วมันมี่อ่ะ
ไม่รู้แหละ
เออ
เล่นเองเถอะ
ได้ อ้า
แต่ที่แน่ๆไปข้างหน้าอย่างจังไม่ได้หรอก
เฮ้ย
หรือไม่ก็ใช้ปรมาจารย์กระโดดสามครั้ง
มันต้องเมมเยอะกว่านี้
กระโดดซูเปอร์แมน
เราจะต้องเป็นซูเปอร์แมน
เราจะทำตามสัญ
ตามสัญญา
โอ้ย
ขอเวลาอีกไม่นาน
คนละเรื่องเลย
และแบนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อ่ะช่างมัน เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ๋อ เอออย่างนั้นแหละ โอ้ ขอบคุณครับนกเอ๋ย เฮ้ย อ้าวเว้ย จบครับ
ดึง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 
ด่านสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ญี่ปุ่นใกล้จะจบลงแล้วเฮ้ยจมูกญี่ปุ่น
ชีปุ่น โอเคขอเล่นครั้งนี้ขอเล่นอ้า
โอเคครับ Exclusive ในด่านห้านะครับสำหรับ ของวิกนะครับวิก
วิกกี้แมน
วิกจะเน้นในเรื่องการกระโดดนะครับ
วิก
ไม่เน้นเรื่องความมั่นคงนะครับ
<laughs> อย่าเน้นเรื่องการกระโดดเพราะว่าผมเป็นเซียนนักกระโดด
ใช่ครับ
นี่ดูดู
แถมเขายังเคยกระโดดขึ้นไปบนหอคอย ปริศนาได้อีกนะครับ
หอคอยเอ็นพิซซ่า
พอเลยวิก เห็นไหมคนนั้น
โอเค ฉันคิดว่าเราไม่เอา <laughs> เราไม่เอาเพชรดีกว่าเยอะเลย ไม่เอาอ่ะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวข้ามไปก่อนเลยก็แล้วกัน
เฮ้ย
เขาบอกว่าไม่เอาเพชรดีกว่า เอ๊ะ speed up เอ้ยเดี๋ยว
ไม่เอา speed up ดีกว่า แล้วมันก็ตาย
ซึ่งก็พบว่าไอ้เพชร
เพราะมันโง่ เมื่อกี้นี่มันโง่ไง
ไอ้เพชรมันก็มีความสามารถหลายอย่างครับนอกจาก
สัก
speed up ต้องรอดูกันต่อไปใน
จะเป็นจัมคูณสาม
ในเรื่องนะครับ โอเค
โอเค โอเค ไอ้เบือก
เอ้ ย
เบือกไปโดน ไปโดนซาโต้มั้ง
เออมัน
มันไม่รู้มันชื่ออะไร
ไม่รู้ดิ จำไม่ได้ ถ้าคุณอยากรู้ชื่อของมัน
แต่ที่
คุณต้องเล่นเกม Bike Rider Disc สามติ Bike Rider Third Red Third Red เออ
ไม่เติร์ด เลส
Third Red
จำได้มันชื่อซาโต้นั้นจำได้ ไอ้นี่มันชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แหละ
ฉันเดาฉันจำได้นะมันชื่อทานากะ
ทานากะอาเบะ <laughs> อาเบะ ชื่อเกียน
ใช่ครับ
ไอซาโต้ตัวนี้โง่ สุปิด ไม่มี
รู้ครับว่าเขาเป็น
ขี้
คอมมากะเขาเป็น
อ้าอ้า
เขาเป็นคอมมากั้นเราครับ
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนว่าเหรียญอยู่ตรงไหน เผื่อจะไปใช้โอเค
เรียกช่างครับ
โอเค ช่าง ช่างตืดเลย
โอเคเราข้ามไปตอนเก็บเหรียญสามไปเลยนะครับ ได้สามเหรียญแล้วครับ เราต้องลุ้นกับสถานการณ์ไอ้นกจอมเวนะครับ
จองเวรบ้าน แดดดี้โดอร่อย
วู้ฮู้เราผ่านแล้วครับ เย่
ไปละ
ตอนนี้สำหรับญี่ปุ่นจบลงแล้ว
ไปเล่นอยู่ไป ไปเล่นโปเกมอนชัฟเฟิลต่อ
อ่า มันสามารถปลดล็อกได้นะครับ เลขอยู่อย่างเดียว ตื้อต้องแลกด้วยโฆษณาเนี่ยนะ เดี๋ยวโยมโฆษณาอะไรนะ
เย้กาลี่ได้แล้ว เฮ้ย อะไร เฮ้ยโฆษณา
อะไรอะไรแกออฟเอทเหรอ
เออ เกมอ่า Empire Kingdom
เฮ้ย Four Kingdom เออ
Empire Kingdom
Good Game Empire
เกมดีตรงไหนเกมเลว
Four Kingdom
เกมชั่ว
เออ มันเป็นเกมเร็วเกมชั่ว เกมที่ไม่ได้รับคุณภาพ แล้วจะมาฉาย
รับคุณภาพบ้าน
ก็พูดเล่น ๆ อย่างนั้นแหละ โอเคครับ
เขาเรียกว่าขี้
เฮ้ย ด่านต่อไปนี่คืออินเดียนั่นเองครับ
อินเดีย อินเดีย
เดี๋ยวเราจะมา
อินเดียอาบังมันมาจากอินเดียมาคล้ายโรตีมาคล้ายถั่วแดงอร่อยเลย
เดี๋ยวเราจะมา cast กันต่อนะครับ เฮ้ยพอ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 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ก็เพื่อนพูดกันในห้อง
ทุย